ปัจจุบันรูปแบบการใช้ชีวิตของคนเราไม่ว่าจะเป็นการขยับร่างกายน้อย การนั่งทำงานในท่าเดิมนานๆ หรือว่าเผชิญความเครียดต่างๆในที่ทำงานล้วนเป็นปัจจัยส่งผลทำให้เกิดอาการออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ อาการออฟฟิศซินโดรมหลักๆก็คือมีปวดคอบ่าไหล่สะบัก หรือว่ามีกล้ามเนื้อที่แข็งเป็นก้อน หากไม่ได้รับการรักษาก็จะกลายเป็นระยะเรื้อรัง ซึ่งอาจจะมีอาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ตาพร่า นอนไม่หลับ อ่อนเพลีย ปวดร้าวลงแขน เป็นต้นนะคะ หลักการรักษาทุยหนาค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งในตัวช่วยในการรักษาอาการออฟฟิศซินโดรมได้ หลักการนวดทุยหนาที่สำคัญก็คือมีแรงอย่างสม่ำเสมอ นุ่มนวล ซึมลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ ก็คือการใช้ส่วนต่างๆตามร่างกายในการบีบคลึงกลิ้งตามจุดเส้นลมปราณหรือว่าจุดที่คนไข้มีอาการ ก็จะช่วยกระตุ้นเลือดลมไหลเวียนให้ดีขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามอวัยวะได้ดีขึ้นทำให้อาการปวดสามารถบรรเทาลงได้ทุยหนารักษาอาการออฟฟิศซินโดรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยลดการใช้ยาต่างๆได้อีกด้วยค่ะ